มีรายงานว่าสมาคมชาวยโสธร สภาวัฒนธรรมจังหวัดยโสธร ชมรมพระพุทธศาสนาจังหวัดยโสธร และยุวพุทธิกสมาคมยโสธร เตรียมจะเดินทางไปพบกับพนักงานสอบสวนสภ.ป่าติ้วจังหวัดยโสธร เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับหมอปลา หรือนายจิรพันธ์เพชรขาวและพวก เพื่อขอความเป็นธรรมให้กับหลวงปู่แสงยาวโร โดยนายรัฐพิโพทวีกัน หรือวิทย์มหาชน กรรมการสมาคมชาวยโสธรเปิดเผยว่าสมาคมชาวยโสธรร่วมกับทุกภาคส่วน จะร่วมกันดำเนินการแจ้งความเอาเรื่องให้ถึงที่สุด